สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันที่ 1 มิถุนายนนะครับพี่น้องเป็นมื้อที่ขวัญใจชาวทุ่งบ่ได้ไปเฮ็ดงานเป็นมื้อแรกนะครับพี่น้องมื้อวานมื้อสุดท้ายเนาะในการเฮ็ดงานก็รู้สึกเป็นวงวงเวงเวงเป็นค่อยๆเงี้ยงเงี้ยง <laughs> ยังอะไรอาวรณ์อยู่นะครับ15 ปี 8 เดือนเนาะพี่น้องเนาะที่อยู่หันกับธรรมดานะครับย่อมมีความผูกพันความกลมเกลียวฮักใคร่ฮักแพงหมู่พวกเพื่อนฝูงพี่น้องอยู่คือเก่านะครับ แต่ก็เมื่อถึงเวลาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อถึงเวลานะครับ ก็จำเป็นนะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา <laughs> เลิกบ่เป็นทุกข์เท่านั้นแหละบ่มีเงินซื้อเรา <laughs> นะครับเอาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับนำสาระมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับเมื่อคืนนี่แฟนคลับโทรมาเล่นน้ำนะครับให้ความสนใจไตรโคเดอร์มาเป็นพิเศษเนื่องจากว่าจากการศึกษามาคร่าวๆว่าไตรโคเดอร์มานี่เป็นเชื้อราที่ซอยกำจัดยับยั้งโรคพืชได้เป็นอย่างดี ลดการใช้สารเคมีอ้าวน่าสนใจสำหรับเกษตรกรมือใหม่เกษตรอินทรีย์มือใหม่ว่าซั่นแต่หากยังบ่ทันเข้าใจลึกซึ้งว่ามันกำจัดจังใดมันมีประโยชน์จังใดมีโทษมีภัยอิหยังบ่ถ้าหากเฮาจะใช้จริงๆจังๆหรือใช้แบบใดจึงจะได้เกิดประโยชน์ว่าซั่นที่จริงก็นำเสนอมาหลายคลิปแล้วนะพี่น้องนะมื้อนี้จะโฮบก็ใช้กันเป็นคลิปเดียวเกี่ยวกับไตรโคเดอร์มานะครับพี่น้องไตรโคเดอร์มานะครับเป็นเชื้อราที่มีอยู่ทั่วไปในธรรมชาตินะครับพี่น้องเป็นเชื้อราชั้นสูงนี่พี่น้องเนื่องจากขยายพันธุ์ด้วยตัวเองได้นะครับพี่น้องมีอยู่ทั่วไปในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นส่วนมากแล้วจะอยู่ตามดินนะครับพี่น้องตามดินตามใบไม้ผุนะครับพี่น้องหรือตามปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่ย่อยสลายดีแล้ว จะมีเชื้อราตัวนี้อยู่นะครับพี่น้องนะครับ <coughs> ชื่อจริงๆชื่อเต็มๆของเขาก็คือไตรโคเดอร์มาฮาเซียนัมว่าซะเนี่ยนะครับเขาจะมีการสร้างโคดีเนียหรือสปอร์เพื่อขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะมีการสร้างเส้นใยสีขาวๆขึ้นมานะครับ ในระยะแรกๆนะครับ ในการขยายที่แรกผู้บางคนว่าของหมู่เพิ่นเขียวของข่อยมันคือสีขาวๆเทาๆนั่นก็คือระยะแรกของเขานะครับ ต่อไปเส้นใยตัวนี้จะเจริญเติบโตเต็มที่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว จับโตกันแน่นจนเฮ็ดให้เฮาเหลียวเห็นนะครับ นั่นคือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับพี่น้องนะครับไตรโคเดอร์มานะครับมีประโยชน์กับตรงที่ว่ามันสามารถป้องกันกำจัดและก็ยับยั้งเชื้อโรคอันเป็นสาเหตุโรคพืชต้องเป็นเชื้อโรคที่เกิดจากเชื้อราเท่านั้นนะพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่กินราอื่นเป็นอาหารนะครับพี่น้องนะครับถ้าเป็นเชื้อที่เกิดจากไวรัสเกิดจากแบคทีเรียเกิดจากอย่างนะครับไตรโคเดอร์มาก็อาจจะบ่ได้ผลเช่น พวก <coughs> อิหยังก็ล่ะไวรัสวงแหวนนะครับพี่น้องแคนเกอร์สินะครับอาจจะบ่ได้ผลนะครับพี่น้องแต่ถ้าเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราโดยเฉพาะความชื้นสูงๆโรคโคนเน่ารากเน่าเน่าคอดินนะครับพี่น้องโรคพวกราน้ำค้างราอย่างต่างๆนี่นะครับไตรโคเดอร์มาสามารถยับยั้งได้นะครับพี่น้องนะครับ <coughs> กลไกการยับยั้งเชื้อโรคหรือกลไกการกำจัดเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุโรคพืชของไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็อันแรกก็คือเบียดบังหม่องอยู่แย่งอาหารนะครับพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่เจริญเติบโตเร็ว ขยายได้เร็วนะครับพี่น้องเร็วกว่าเชื้อโรค ฉะนั้นคราวเดียวนี่ก็หุ้มเชื้อโรคเบิดญาติอาหารกำลังสิป้อนเข้าปากดึงฟาดมากินผู้เดียว <laughs> โจกออกจากปากก็มีบ่ให้กินนะครับสุดท้ายเชื้อโรคเมื่อขาดน้ำขาดอาหาร หรือถืกแย่งที่อยู่อาศัยถืกบังเบียดถืกหุ้มถืกห่อสุดท้ายก็ทนบ่ได้ก็ ตายไปหรือลดปริมาณลง นะครับจากปริมาณหลายๆจนเฮ็ดให้เกิดโรคนี่ก็ เหลือปริมาณเพียงนิดหน่อยจนบ่สามารถก่อให้เกิดโรคได้นะครับนี่คือกลไกการกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชของไตรโคเดอร์มานะครับ นอกจากจะแย่งอาหารแล้วนะครับยังเป็นปรสิตนั่นหมายความว่าเกาะอาศัยดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้อง เกาะอาศัยห่อหุ้มสร้างเซลล์สร้างเส้นใยหุ้มห่อไว้นะครับ กัดกินเลือดกินเนื้อเจ้าโยหันขูดรีดเจ้าโยหันไถมือละ5มือละ10มือละ100มือละอะไรโยหันสุดท้ายอยู่บ่ได้ตัวนะครับพี่น้องนะครับเอื่นว่าปรสิตก็คือ หรือกาฝากนั่นเองนะครับพี่น้องเกาะกินนะครับเกาะกินเช่นพวกพยาธิในตัวคนนี่ก็ถือว่าเป็นปรสิตเนี่ยเพราะว่าอาศัยกินอาหารน้ำเฮากินเลือดกินเนื้อเฮานะครับพี่น้อง นะครับต่อมาก็สร้างสารพิษในน้ำย่อยนะครับสร้างสารพิษขึ้นมาในเอนไซม์ที่ใส่ย่อยสลายเนี่ย ในบรรดา ในธรรมชาติของจุลินทรีย์นะครับถ้ามันจะย่อยสลายอย่างนี้บ่แม่นมันเอาเขียวไปกัดเอาได้พี่น้องมันจับมาแหนพวดๆเด้มันจะต้องสร้างน้ำย่อยสร้างเอนไซม์ขึ้นมาเพื่อให้น้ำย่อยนั่นไปสลาย ซากสิ่งมีชีวิตหรือไปสลายอินทรีย์วัตถุอีกทีนึงนะครับไตรโคเดอร์มาก็คือกันพี่น้องมันจะสร้างเอนไซม์ซึ่งเป็นสารพิษขึ้นมาเอนไซม์ที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยบังเอิญว่าไปเป็นพิษกับเชื้อราโรคพืชจังซี่นะครับพี่น้องนะครับมันก็เลยสามารถกำจัดได้นะครับพี่น้องนะครับนี่คือกลไกการ ป้องกันและกำจัด หรือกลไกการทำงานของเชื้อไตรโคเดอร์มาว่าเถอะนะครับ นะครับพี่น้องนะครับแต่หลายท่านก็ยังสงสัยแล้วมันมีพิษมีภัยบ่ละชาวทุ่งหรือมีเท่าใดก็ใส่ได้เบิดบ่บ่เป็นพิษบ่นะครับจริงๆเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยไม่เป็นพิษกับ คนและสัตว์เลี้ยงและก็สิ่งแวดล้อมนะครับพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หมายความว่าถ้ามันบ่เป็นพิษเลยเฮ็ดจังไดก็ได้เด้ บายเขาได้ว่า <laughs> บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับการสูดดมเอากลิ่นไอสปอร์ของไตรโคเดอร์มาในปริมาณสูงนี่ก็ บาผู้แพ้ก็อาจจะแพ้เนาะขิวเฮ็ดให้ ตันดังน้ำมูกไหลคัดจมูกอย่างทำนองนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับจะมี ข้อควรระวังในการนำไปใส่ยนพี่น้องนะครับเพื่อให้เกิดผลดีเพราะว่าเนื่องจากว่าหลายท่านก็ เอาไปใส่เยอะแต่ว่าค่อยได้ผลมันเป็นจะได้บุนี่คือเสือๆอยู่บุผู้นั้นก็ว่าดีผู้นี้ก็ว่าดีบัดคอยเอาไปใส่บ่คือเสือๆอยู่นะครับมันจะมีข้อจำกัดมีข้อควร คำนึงในการนำไปใส่อยู่ครับเช่นเพิ่นบอกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะครับพี่น้อง ใช้อย่างน้อยทุกๆ7 ถึง 10 วันนะครับบ่แม่นว่าฉีดจวดเทื่อเดียวแล้วแต่มันสิเอาเด้อเดี๋ยวมันหาขายเองเนาะบ่แม่นนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าประมาณ7 ถึง 10 มื้อนี่ปริมาณเชื้อของเขาจะลดลงเรื่อยๆฉะนั้นต้องฉีดนำเข้าไปอีกนะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณเชื้อไตรโคเดอร์มาให้มันหลายนะครับพี่น้อง บ่แม่นเชื้อไตรโคเดอร์มา3ตัวเชื้อโรคเป็น10นี่ จังไดก็สู้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเก่งบ่ได้ก็ยาต่อน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ นักมวยคนหนึ่งที่โก10นี่ก็โยลองเบิ่งได้แล้วจากมีดจากค้อนนะครับ ต้องฉีดในทุกๆ7 ถึง 10 วัน จนกว่าอาการจะดีขึ้นหรือถ้าในแปลงปกติที่บ่มีการระบาด แต่เพื่อเป็นการป้องกันเขาก็อาจจะใส่ปีละ2ครั้ง เพื่อให้คงปริมาณเชื้อไตรโคเดอร์มาในพื้นที่นั้นนะครับพี่น้องหมายความว่าในพื้นที่นั้นให้มีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่ประจำนะครับพี่น้องอาจจะฉีดปีละ2-3ครั้งหรือใส่ปีละ2-3ครั้งนะครับถ้ามีเชื้อโรคเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชแปลกปลอมเข้ามากะไตรโคเดอร์มาจะได้เมียนท่านนะครับพี่น้องบ่แม่นเชื้อโรคมาแล้วสร้าง กองกำลังยิ่งใหญ่หรือสร้างกองทัพยิ่งใหญ่จังขนไตรโคเดอร์มามานะครับก็อาจจะบ่ได้ผลเนาะนะครับ <coughs> จะต้องให้ไตรโคเดอร์มานั้นสร้างขุมกำลังไว้ก่อนเชื้อโรคเข้ามาก็ได้สู้เลย บ่แม่นกองทัพเชื้อโรคยกบึ้มบึ้มมาจังไปหาขนไตรโคเดอร์มามามองละตัวสองตัว ผู้บางตัวก็ยัง <laughs> พักฟื้นอยู่ก็มี <laughs> บ่ไหวเนาะนะครับ ต่อมานะครับเขาจะบอกว่าฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือค่ำนะครับเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อที่บ่ค่อยมักแสงแดดนะครับพี่น้องแล้วก็บ่ค่อยทนร้อนปานใดนะครับอุณหภูมิไม่น่าจะเกิน 20-35 องศานะครับอุณหภูมิประมาณอุณหภูมิห้องเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้นะครับไตรโคเดอร์มาจะอยู่ได้ทำงานได้ดีคืออุณหภูมิปกตินะครับพี่น้องนะครับ ต่อมานะครับ งดใช้สารเคมีที่ออกฤทธิ์ต่อเชื้อราฉีดไตรโคเดอร์มาได้บ่มั่นใจเลยเสื้อยาป้องกันเชื้อรายาฆ่าเชื้อราตำซ้ำเข้าไปนำหลังอีก <laughs> ตายเขาทั้งไตรโคเดอร์มาตายทั้งราโรคพืชกับบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับช่วงที่เฮาใส่ไตรโคเดอร์มาก็เฮางด บรรดาสารเคมีต่างๆ ที่จะฆ่าเชื้อโรคเชื้อราซะก่อนนะครับพี่น้องให้ไตรโคเดอร์มาได้ทำงาน ต้องเชื่อมือเขาเนี่ยนะครับฉีดไตรโคเดอร์มาเข้าไปแล้วบ่เชื่อมือสารเคมีตำเข้าไปนำหลังบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะไปฆ่าเชื้อไตรโคเดอร์มาเฮานะครับพี่น้องนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้องถามมาว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่ผสมกับอีหยังได้แน่นะครับ พี่น้องไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อรานะครับศัตรูของเขาก็คือเชื้อราคือกันนะครับ พี่น้องฉะนั้นนะครับ ต้องระมัดระวังเช่นเอาไตรโคเดอร์มาไปผสมกับ อีหยังล่ะที่เป็นเชื้อราจริงๆพี่น้องนะครับ ที่เป็นเชื้อราราขาวบ่นะครับราเห็ดนะครับ อันนี้ก็บ่แนะนำเนาะเพราะว่าไตรโคเดอร์มาจะไปกินเชื้อราตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นโล่งเห็ดนะครับพี่น้องเพาะเห็ดนางร่มนางฟ้าผู้ฐานกันแล้วแต่ละมาย่านเชื้อรามาขึ้นเลยไตรโคเดอร์มาล่ำเข้าไปเป็นจะได้นอสันฉีดป้องกันเชื้อราสัน แทนที่จะบ่เสียหายจากเชื้อราอื่น แต่จะเสียหายจากไตรโคเดอร์มาเพราะว่าไตรโคเดอร์มาจะไปกินเชื้อราเห็ดเบิดนะครับพี่น้องนะครับฉะนั้น งดเอาไปใส่กับโรงเพาะเห็ดด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับ ใส่ป้องกันและรักษายับยั้งโรคพืชนะครับ โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยเชื้อราจะเริ่มเติบโตดี แล้วก็รากเน่า โคนเน่า เน่าคอดิน ใบเน่า ใบจุด ใบด่าง หยังก็ว่าไปนะครับ ใส่ไตรโคเดอร์มาป้องปรามนะพี่น้องเนาะนะครับ แต่อาการรักษาจริงๆนั่น ถ้าจะว่าไปแล้วก็ถ้ามันเป็นหนักๆแล้วก็จะบ่ค่อยได้ผลดอกพี่น้อง แต่จะได้ผลดีก็คือป้องกัน แล้วก็ปรามนะครับพี่น้อง แล้วก็คือเอาไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปข่มเชื้อราที่เป็นโรคพืชจะดีกว่านะครับ บ่แม่นว่าเชื้อราโรคพืชเต็มอยู่นี่ เอาได้ไตรโคเดอร์มาไปใส่นี่นะครับ โอกาสที่จะได้ผลก็แทบจะบ่มีนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าถ้าโรคพืชมันได้ระบาดแล้วก็นั่นหมายความว่าเชื้อโรคนั่นมันแข็งแกร่งนะครับ ไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันบ่ย้านจักเม็ดนะครับพี่น้อง ดีบ่ดีมันจะเมี้ยนไตรโคเดอร์มา ฉะนั้นนะครับ ทางที่ดีก็คือสร้างภูมิคุ้มกันให้พืชด้วยไตรโคเดอร์มาจะดีกว่า ก็คือในบริเวณฮั้วสวนของเฮา ต้นไม้ของเฮานี่ ให้มีเชื้อไตรโคเดอร์มาอยู่ตลอด อยู่ประจำประจำ ก็คือปีหนึ่งอาจจะเอามาใส่จักสองครั้งสามครั้งจังซี้ เพื่อให้เชื้อของเขาอยู่หั่นนะครับพี่น้อง แล้วก็งดการใส่สารเคมีนะครับ จะเฮ็ดให้เชื้อไตรโคเดอร์มาเฮาอยู่ได้โดนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะ ท่านที่สนใจสงสัยเกี่ยวกับไตรโคเดอร์มาว่าจะใส่ดีหรือบ่ใส่ดีนะครับ ก็ตามข้อมูลที่ขวัญใจชาวทุ่งได้เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับ แต่ทางที่ดีก็กันดีกว่าแก้นะครับ ถ้ามันแย่แล้วจะแก้บ่ทันนะครับ สุภาษิตนี่ คำเว้านี่ยังทันสมัย ยังใช้ได้อยู่ตลอดเวลาเนาะนะครับ เอา คลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เดี๋ยวออกไปหม่องทำงานก่อน มื้อบังสั่งลาพี่น้อง <laughs> ไปหม่องเฮ็ดงานพุ้นละ อบต. ละบังสั่งลามื้อนี้ครับ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาไปกิน แล้วก็ไปมอบเครื่องไม้เครื่องมือที่ขวัญใจชาวทุ่งเคยรับผิดชอบให้คนต่อไปเนาะนะครับ นะครับ ไปก็จะไปแบบโปร่งใสว่าเถอะ บ่แม่นไปแล้วเครื่องมือหายเกลี้ยง บ่แม่นนะครับพี่น้อง ต้องไปเคลียร์กันนะครับ มันเป็นลักษณะจังซี่นะครับพี่น้อง เพื่อความโปร่งใสและความสบายใจของผู้เขาเจ้าเฮ็ดต่อเนาะนะครับ เอา ตอนนี้หวัดดีครับพี่น้อง หวัดดีครับ เอา จั่งใดก็อย่าลืมให้กำลังใจขวัญใจชาวทุ่งเด้อ บัดนี้กลายเป็นคนว่างงานเด้อบัดนี้ บ่แน่เด้ เศรษฐกิจจังซี่ อาจจะกลายเป็นนักวิจัยฝุ่นก็บอกบ่ถืก <laughs> เอา ได้จั่งค่อยเบิ่งกันพี่น้องนะครับ ตอนนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับผม